ทุกคนเห็นเนื้อทอดหม้อนี้แล้วอยากกระโจนลงไปกินในหม้อเลยมันน่ากินมาก
จริงนะที่บอกว่าถ้าของอร่อยอ่ะไม่ว่าจะอยู่ในซอยลึกขนาดไหนคนก็ตามมากิน
เทียนเดินลัดซอยเล็กซอยน้อยมาเจอร้านเนื้อทอดนิตยาร้านนี้เลยค่ะนี่ขนาดเดินยังไม่ถึงร้านก็ได้กลิ่นเนื้อทอดหม้อนี้แล้วค่ะ
ค่ะ
ในหม้อนี้ไม่ใช่ซุปเนื้อนะทุกคน เป็นทีเด็ดของร้านนี้เลยคือทอดเนื้อในหม้อ ในหม้อนี้ก็จะมีทั้งเนื้อติดมันแล้วก็ไม่ติดมันนะ อยากกินแบบไหนก็สั่งป้าเขาได้เลย เทียนสั่งมาเป็นแบบเนื้อติดมันขอฉ่ำๆที่สุดในหม้อเลย ป้าแกก็จัดให้นะคะ นี่ทุกคนดูนี่ เทียนไม่แน่ใจว่ามันเป็นเนื้อส่วนไหน ชิ้นที่เทียนสั่งเหมือนเนื้อพี่คันย่าเลยทุกคน แล้วนี่คือหน้าตาชิ้นที่เทียนสั่งนะทุกคนหั่นออกมามันฉ่ำๆแบบนี้เลยจ้าแม่ ที่ร้านนี้ก็ไม่ได้มีแค่เมนูเนื้อทอดนะคะ ใครอยากกินลูกชิ้นปิ้งเขาก็มีให้ มีเป็นเนื้อเค็มแล้วก็เป็นเนื้อฝอยๆแบบนี้ค่ะ ใครที่อยากแวะมาลองกินนะ search คำว่าร้านเนื้อทอดนิตยาได้เลยอยู่แถวพาหุรัสเทียนก็เดินหลงเข้ามาเหมือนกันทุกคนเปิด map เดินเข้ามาเลย มาประมาณช่วงบ่ายๆคิวจะไม่เยอะนะคะ ทุกคนแวะมาลองทานกันนะเนื้อดีมาก ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะทุกคน ส่วนคลิปหน้า Tian รีวิวอะไรฝากกดติดตามกันด้วย